ครับสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong นะครับอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาตลาดสี่มุมเมืองนะมาดูทุเรียนหน่อยนะครับเขาบอกว่าทุเรียนที่นี่นะครับยังพอมีอยู่ให้เห็นนะครับวันนี้เดินทางเข้ามานะครับฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับวันนี้ต้องบอกว่าทุเรียนเยอะนะครับเยอะอยู่ทั้งสองฝั่งตรงนี้จะเป็นโซนท้ายรถนะครับเป็นทุเรียนโซนท้ายรถขายปลีกและส่งนะครับเดี๋ยวพาดูราคากันดีกว่านะครับพ่อค้าแม่ค้าก็คึกคักกันอยู่นะครับโดยเฉพาะลูกค้านะครับก็เดินทางเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมฝากทุกท่านด้วยนะครับไปเดี๋ยวผมพาเดินดูไป ตรงนี้จะเป็นทุเรียนป่าละอูพี่ป่าละอูเนี่ยเขาขายยังไง ศรีสะเกษ
เจ็ดสิบครับ
ร้อยเจ็ดสิบเนาะป่าละอูแล้วศรีสะเกษที่นี่ขายเท่าไหร่หมอนทอง
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบนะครับโอ้โห ร้อยห้าสิบก็ไม่ไม่แพงนะตอนนี้นะครับเป็นทุเรียนภูเขาไฟนะครับร้อยห้าสิบ อ่ะส่วนป่าละอูป่าละอูร้อยเจ็ดนะครับ อ่าเดี๋ยวพาเดินดูเรื่อยๆนะครับที่สี่มุมเมืองวันนี้ ท้ายรถนะครับก็ยังมีทุเรียนให้เห็นอยู่นะครับเยอะเลยทีเดียว เนี่ยเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับนู่นไปยันนู่นเลยนะครับนู่นน่ะเยอะอยู่ทุเรียน ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับไม่ขาดเลยทุเรียน อ่า เดินดูเดินดูนะครับ จะสังเกตได้ว่าตอนนี้เนี่ยมีอ่าสุกสุกแล้วก็ป่าละอูนะครับเป็นทุเรียนป่าละอูนะช่วงนี้เออเดี๋ยววันนี้ต้องลองดูป่าละอูหน่อยว่า จะเป็นยังไงบ้างรสชาตินะครับสวัสดีครับป่าละอูขายขายเท่าไหร่อ่ะ ร้อยเจ็ดสิบบาท ก็เท่ากันสองล้านนะครับ ขายขายส่งไหมครับป่าละอูมีขายส่งไหม
ขายส่งร้อยหกสิบจ้ะ
ร้อยหกสิบนะครับขายปลีกร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับผมมีทุกวันไหมครับตอนนี้
เริ่มไม่ค่อยมีแล้วค่ะ
หรือ เริ่มไม่ค่อยมีแล้วน้อยแล้วเนาะนะนะครับขอบคุณนะครับร้านนิรินยานะครับเจเอเจเอนะครับ ก็เดินดูเดินดูก่อนนะครับ อ่านี่หนึ่งร้อยบาทนี้เป็นไซส์เล็กนะครับไซส์เล็กหนึ่งร้อยบาทเนี่ยยกเข่งเข่งนี้ก็ประมาณไม่ถึงร้อยโลนะครับ อ่าไม่ถึงร้อยโลประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบกิโลกรัมนะครับ อ่านะครับผม เจ็ดสิบกิโลกรัมก็มีร้อยห้าบาทด้วยนะครับ เริ่มต้นเริ่มต้นเท่าไหร่เฮียวันนี้
นี่นะเริ่มต้นนะครับ
ร้อยห้าบาทนะ
มีร้อยห้าร้อยสิบร้อยยี่สิบ
อ่า โอเคนะครับเริ่มต้นที่หนึ่งร้อย ร้อยห้า ร้อยสิบนะครับขอบคุณครับ อ่านะครับนี่คือ ทุเรียนของวันนี้นะครับที่สี่มุมเมือง เราพยายาม จะหาอะไรแปลกๆมาให้ดูนะครับอะไรใหม่ๆมาให้ดู ก็วันต่อวันนะครับเดินดูกันนะครับนี่บรรยากาศที่สี่มุมเมืองนะครับ วันนี้ ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับที่สี่มุมเมือง รวมไปถึงทุเรียนด้วยนะครับมีป่าละอูหมอนทองจันทร์ก็ยังพอมีให้เห็นนะครับที่นี่ หมอนทองจันทร์เดี๋ยวไปถามหน่อยหมอนทองจันทร์เท่าไหร่นะครับพี่น้องเราถามเข้ามาเยอะนะครับ สวัสดีครับหมอนทองจันทร์เท่าไหร่เฮีย ร้อยสามสิบ อ๋อไม่อ๋อร้อยยี่สิบนี่ที่ไหนของใต้หรือของไหน
จำเลย
ของจันทร์หมดเลยนะร้อยยี่สิบเริ่มต้นที่ร้อยยี่สิบนะครับหมอนทองจันทร์อ่ะ ก็สังเกตดูนะครับนี่มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับก็จะซูมให้เห็นนะครับ โอเคขอบคุณนะครับผม ขายปลีกโลเท่าไหร่ครับเฮีย ร้อยสามสิบเนาะโอ้โหเนี่ยของของจันทบุรีไหมครับ อ่ะของจันทร์ร้อยสามสิบนะครับขอบคุณนะครับ นี่คืออ่าจะเห็นได้ว่านะครับทุเรียนของภาคตะวันออกนะครับรวมไปถึงป่าละอูเนี่ยนะครับ ป่าละอูป่าละอูน่าจะเป็นของอ่าเพชร เพชรเพชรบุรีนะครับป่าละอู อ่ะตรงนี้จะเป็นทุเรียนของร้านอานนท์นะครับมาดูวันนี้ราคาเท่าไหร่กันนะครับ ไปดูก่อน ค่ะสวัสดีครับสบายดีนะ
อ๋อ
สบายดี สวัสดีครับสบายดี
ครับผมสบาย
ขายยังไงวันนี้
วันนี้มีร้อยสามสิบบาทสามสิบห้าพี่
โอ้ยังหล่อเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย
เหมือนเหมือนเดิมเหมือนเดิมพี่เหมือนเดิมครับ เออเอาไหมวันนี้เอาไหม
วันนี้มาถ่ายให้ดู
อ๋อ
เริ่มต้นที่เท่าไหร่
เนื้อต้น
เริ่มต้นราคาต่ำสุด
ที่ห้าสิบโลอ่าเนื้อต้นราคาใช่ไหม
ใช่
มันมีร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบนะร้อยยี่สิบราคาร้อยยี่สิบกิโลขึ้นวันนี้
ห้าสิบโลขึ้นไป
ห้าสิบกิโลกรัมขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับที่ร้านทุเรียนอานนท์นะมีทั้งปลีกและส่งนะ
ครับผมมีทั้งกี่ทั้งส่งครับ
ขายดีไหมช่วงนี้
ขายเรื่อยๆครับพี่ตอนนี้ราคามันกระโดดขึ้น
เรื่อยๆนะ อืม ก็อย่างว่านะครับตอนนี้ก็เป็นในช่วงของเอ่อ ปลายฤดูแล้วนะอันนี้เป็นทุเรียนที่ไหนลืมถาม
ไปแล้วดู ไม่อยู่ใต้ครับใต้
ทุเรียนใต้แล้วนะอันนี้ของใต้
แถวชุมพรครับ
ชุมพรนะครับ
ครับ
อ่านะครับ ก็เป็นช่วงปลายฤดูแล้วนะครับโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับค้าขายร่ำรวยนะครับผมอ่ะ
ใช่ครับครับขอบคุณครับ ครับ
อ่านี่เบอร์ วี ไอ พี เท่าไหร่ครับ
วีพีส่งอยู่ร้อยสี่สิบบาทร้อยสามสิบห้าแล้วแต่ลูกค้าลูกค้าเอาได้ที่เท่าไหร่ครับ
ถามอีกนิดนึง นี่เบอร์ วีไอพีเลย ร้อยสามสิบร้อยสามสิบห้าโอ้ลูกสวยๆเลยภูเยอะดีนะ
สวยสวยครับลูกเยอะเยอะเยอะ
โอ้สวยมีแบบสุกเลยไหม
เลยมันไม่มีครับที่วันนี้ใช่เพราะพอมันเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็เลยลูกค้าก็ต้องการไปขายข้างนอกคนไหนก็ยังไม่ค่อยมีสุก
ไม่มีนะ อ๋อ ศุกร์ โอเคศุกร์เสาร์อาทิตย์ขอบคุณครับ อ่ะนะครับนี่คือทุเรียนที่ร้านอานนท์นะครับราคาส่งก็ตามที่ผมบอกไปนะครับ ก็เป็นช่วงของปลายฤดูแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นภาคใต้เข้ามานะครับอันนั้นก็จะเป็นท้ายรถนะครับผมตุกห่ามสวัสดีครับขายโลเท่าไหร่อ่ะพี่
ส่งอยู่ร้อยสักร้อย เออพี่เอาไปขายแล้วจริงๆครับ
ไม่ถามถามราคาดูตอนนี้
อ๋อพี่ขายอยู่ ร้อยสามห้าครับ
ร้อยสามสิบห้าเนาะ
เดินมาร้อยสามห้า
โอ้โหเป็นของของใต้หรือของตะวันออกพี่
ของใต้
ของใต้นะช่วงนี้ชุมพรแล้วนะโอ้ร้านพินเจี๊ยบนะครับนี่ยังมีของอยู่ขอบคุณครับผม
ครับผม
อ่า โอเคเดินดูกัน ไป อ่ะร้านนี้ร้านนี้จะเป็นร้านของเจฟินนะครับทุเรียนดังนะร้านนี้ก็ มีทีมงานนะครับ ก็ไปดูใน TikTok นะดูใน Facebook ก็มี เยอะอยู่ร้านนี้เขาดังอยู่แล้วนะครับ เขาจะไลฟ์สดประจำ
โก้เลย
เนี่ยที่นั่งอยู่นี่ก็จะเป็นเฮียเฮียต่าย ร้านดัง ทุเรียนก็ มีเข้ามาเรื่อยๆนี่เห็นจะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวเข้ามา เฮียสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เยอะไหมครับวันนี้ มากี่ตันเฮีย อืมเนี่ยติดตามเฮียเขาอยู่นะครับเรื่อยๆนะครับเฮงๆรวยๆครับเฮียครับอืมครับ เฮียเฮียต่ายนะครับอ่ะดูนี่เป็นทีมงานของเฮียเขาทั้งนั้นนะครับร้านก็ประมาณนี้นะอืม นี่ ทุเรียนเป็นคันรถเลยนะครับจริงๆก็จะเต็มคันรถเลยนะครับโอเคนะครับเป็นทีมงานของเฮียเขาเดี๋ยวผมพาดูข้างหน้าอีกหน่อยนึงก่อนจะปิดคลิปราคาก็ประมาณนั้นนะครับจะถ่ายให้ได้สักแปดนาทีพอนะครับค่อยๆถ่ายไป ราคาปลีกด้วยนอกจากทุเรียนตอนนี้ก็จะมีส้มโอนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้วยเป็นสับปะรดนะครับที่ตลาดที่นี่เขาก็มีขายหมดนะครับมีทุกอย่างเลยนะครับเดินดูเดินดูก่อนเอาให้ได้ แปดนาทีนะก็จะพยายามทำคลิปให้มันสมดุลนะครับ ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับผมจะทำให้พี่น้องเราได้ดูนะครับถึงบรรยากาศการค้าขายตลาดส่งต่างๆนะครับทำให้ทุกคนได้รู้จัก ตลาดค้าส่งนะครับที่มีอยู่ในเมืองไทยให้มากที่สุดนะครับเพื่อที่จะ ไปให้ถึงกันนะครับบางคนที่ได้ดูนะครับก็บอกว่าขอบคุณนะครับที่ทำให้ดูนะครับแล้วก็ได้มีการตัดสินใจนะครับทำการค้าขายนะครับก่อนจะค้าขายเราต้องมาศึกษามาดูนะครับว่าตลาดแห่งนี้มีอะไรบ้างนะครับจะไปรับผลไม้ที่ไหนไปรับผักที่ไหนที่จะมาขายได้นะครับผมเองก็พยายามที่จะนำเสนอนะครับเอาช่องทางสื่อโซเชียลนะครับมานำให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ดูกันนะครับนี่เป็นมุมมองนะครับตลาดต่างๆที่อยู่ในเมืองไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคตะวันออกภาคอีสานภาคกลางนะครับมีโอกาสไปที่ไหนผมก็จะถ่ายให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ดูนะครับนี่เป็นร้านค้าปลีกนะครับ ปลีกราคาเท่าไหร่เดี๋ยวถามให้ดูนะ อ่ะ เดี๋ยวถามปลีกก่อน ปลีกราคาเท่าไหร่ครับวันนี้ ราคาปลีกเท่าไหร่ อ๋อมีป้ายด้วยนี่ร้อยหกสิบนะครับ อีเอ่ออีปลายชีสือนะครับนี่อีปลายริ้ว อ่านะครับโอเคเอานะครับก็พาทุกท่านมาดูนะครับถึงบรรยากาศการค้าขายตลาดผลไม้นะครับที่มีอยู่ณเวลานี้นะครับจริงๆตลาดมีหลายผลไม้เดี๋ยวผมจะไปดูอินทผลัมให้แล้วก็เป็นผลไม้นำเข้านะครับไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้ฝากด้วยนะครับสวัสดีนะครับ